สวัสดี เอฟ ซี ของมิตรแม่เท่า E-FARM ลำพูนนะครับ เอฟ ซี ของแม่เท่าวันนี้เราได้ผักเซียงดา ผักเซียงดาของ E-FARM นะครับ พระเอกของเรานะครับ แล้วก็เรามีมะเขือเทศของ E-FARM กระเทียมของ E-FARM ตะไคร้ของ E-FARM และหมูของ E-FARM เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมูซื้อมาหมูซื้อมาจากฟาร์มอื่นนะครับ แล้วก็เรามีน้ำพริกพริกแกงนะครับพริกแกงพริกแกงนะใส่นิดหน่อยเพราะว่าแม่เฒ่ากินเผ็ดไม่ได้ และที่สำคัญคือเรามีน้ำปลาร้ามหัศจรรย์ของ E-FARM วันนี้เราจะมาแกงผักเซียงดา ใส่ปลาแห้งตยนะเจ้า วันนี้ไม่ใส่ปลาแห้งนะครับ ใส่หมูแทนมามาทำกัน น้ำเดือดแล้วใส่ตะไคร้เข้าไปนะฮะ ใส่พริกแกงลงไป ตามด้วยหมู กระเทียมทุบ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะเติมน้ำปลาร้าเข้าไปนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะ และมาถึงพระเอกของวันนี้ผักเซียงดาของ E-FARM ลำพูนนะจ๊ะ ใส่เข้าไป เดือดแล้วแม่เฒ่าชอบหวาน ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ เสร็จเรียบร้อยนี่คือแกงผักเซียงดาของ E-FARM ลำพูนนะครับ หากินกันในฟาร์มนี่แหละนะฮะ แค่เอาหมูมาใส่ซื้อหมูเท่านั้นเองนะครับ สารเคมีที่จะมีก็อยู่ในหมูนี่แหละ <laughs> แล้วก็แม่เฒ่าก็โซยด้วยนะครับ แกงผักเซียงดา กินแล้วลำก็เจ้า
ลำเจ้า
<laughs> อิ่มละกา
ฮะอิ่มแล้ว
อิ่มละกา เอออิ่มแล้วนะครับ กินนะในระหว่างที่
กินแล้วก็อิ่ม
ลูกชายมัวแต่นั่งคุยโทรศัพท์แม่เฒ่า กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยไปเลย แกงผักเซียงดาของ E-FARM ลำพูนจ้ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของแม่เฒ่าและ เอฟ ซี E-FARM ลำพูน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งได้ใน YouTube นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยิ้มหวาน <laughs>